รอบมาไวพี่ รู้เรื่องเลยมันมาเร็วกว่าเดิมอะที่ผมเคยขี่มานี่มันแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบนี้เลย
สวัสดีครับผมแล้ววันนี้ครับผมพามาดูรีวิวการติดตั้งในตัว GT7 Boost Coil ของเรานะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะติดในรุ่นนี้เลยครับ Dream Super Cub ครับ เป็นรุ่นที่นานๆที่เราจะเจอครั้งหนึ่งนะที่จะเข้ามาทำรีวิวแบบนี้นะครับก็ได้ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเดิมๆเนี่ยรถคันนี้ครับอาจจะยังตอบสนองได้ไม่ดีนะครับการออกตัวหรือการบิดเร่งแซงต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาติดตั้งให้กับลูกค้าครับแล้วเรามาดูกันครับว่าหลังจากติดตั้งตัวนี้ครับ GT7 Boost Coil ให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าไปลอง test มาจะเป็นยังไงบ้างครับไปติดตั้งให้ลูกค้ากันครับ วิธีติดตั้งก็คือเราถอดเส้นเดิมออกจากคอย นะครับหนึ่งเส้นนะครับก็เลือกที่เป็นขั้วสีเขียวนะครับหลังจากนั้นครับเอามาต่อกับเส้นสีแดงของกล่องเราแบบนี้ครับเห็นไหมฮะแล้วก็เอาเส้นสีแดงของกล่องเราครับเสียบกลับเข้าไปที่คอย นี่เลยเห็นไหมครับเอาเส้นสีดำเสียบกลับไปเส้นนี้นะครับเดิมทีมันเสียบตรงนั้นตรงขั้วสีเขียวอยู่เราถอนมาแล้วต่อกับเส้นสีแดงของเราแค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ไปลอง test กันดูครับว่าติดตั้งใช้งานแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
รอบมาไวพี่ คือมันมาเร็วอะแป๊บเดียวสับหนึ่งสองสามมาเร็วมาก
ครับผม มาเร็วมาก
ใช่ใช่
ต่างจากเดิมคิดว่าต่างจากเดิมถือว่าเยอะไหมครับ
ผมว่าเยอะเยอะเยอะนะ
เยอะอยู่พอสมควรใช่ไหมครับแล้วผลลัพธ์โดยรวมโอเคไหมครับ
เยอะครับ โอเคโอเคครับ
โอเคนะครับผมก่อนใส่หลังใส่นี่รู้เรื่องเลยและสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับผมที่สนใจนะฮะตัวกล่องเพิ่มไฟแบบนี้นะครับผมใน รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเรามีสินค้าพร้อมส่งแล้วก็พร้อมติดตั้งให้หน้าร้านเลยนะครับและที่สำคัญครับสินค้าเรารับประกันหนึ่งปีนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงการันตีจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการร้านเรานะครับผมและคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวตัวไหนยังไงครับรอติดตามกันนะครับผมเราจะมีรีวิวแบบนี้มาเรื่อยๆครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ